จากจุดชมวิวเขามัทรี เราเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง เริ่มต้นการเดินทางของวันนี้ เราอยู่ที่วัดพระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
วันที่สี่ของการเดินทางวันนี้นะครับ เราเข้ามาสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่เราอยู่ณตรงนี้คือวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่สำคัญของทางภาคใต้นะครับ
วัดพระบรมธาตุไชยาเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน และเป็นพุทธสถานเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปกรรม สมัยศรีวิชัยไว้ได้อย่างสมบูรณ์ วัดพระบรมธาตุไชยาจึงเป็นวัดที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวไชยาและสุราษฎร์ธานี มานานนับแต่โบราณกาล พระเจดีย์พระบรมธาตุไชยาเป็นสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยเป็นองค์เดียวที่ยังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ สมัยศรีวิชัยกำลังเจริญรุ่งเรืองสูงสุด วัดอยู่ไม่ไกลจากถนนสายเพชรเกษม ทุกคนสามารถแวะเข้ามาเพื่อสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุกันได้ค่ะ เดินทางกันอีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที เราก็มาถึงเขื่อนเชี่ยวหลาน หรือเขื่อนรัชประภา แอดมินแนะนำเลยนะคะ ใครที่มาสุราษฎร์ธานีห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะทางใต้ไม่ได้มีดีแค่ทะเลอย่างเดียว
อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เราค่อนข้างออกนอก เส้นทาง ที่เป็นเส้นตรงนะครับ พอสมควรเลยนะครับ อันนี้วิวสดๆเลยนะครับผมบรรยากาศ ดีมากเลยน้ำใสนะครับ น้ำเขียวใสเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราขึ้นเรือแล้วนะครับผม นะ ก็ เรือก็จะแล่นไปตามจุดชมวิวต่างๆนะครับ อันนี้เราอยู่กับพี่เปรี้ยว นะครับนี่เลยนะครับผม ก็ด้านบนเมื่อสักครู่นี้เป็นท่าเรือนะครับ ก็ มีสองอย่างนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวที่แบบว่าไปถ่ายรูปแล้วก็วนกลับกลับเข้าไปพักด้านในนะครับ อย่างของเรานี่ก็ ไปแล้วก็วนกลับนะครับ
มาถึงเขื่อนเชี่ยวหลานทั้งทีก็ต้องล่องเรือรอบทะเลสาบ ชมสถานที่ต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่สักหน่อย ที่อยากแนะนำคือเขาสามเกลอ จุดที่ถ้าใครพลาดไปบอกเลยว่ามาเสียเที่ยวมาก เพราะที่นี่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขื่อนเชี่ยวหลานเลยก็ว่าได้ ด้วยลักษณะของเขาหินปูนที่ตั้งเรียงกัน จนมีความคล้ายคลึงกับกุ้ยหลิน สถานที่นี้แม้ว่าสีของน้ำจะดูเป็นสีมรกตเขียวอร่ามตา แต่รู้ไหมว่าเป็นน้ำจืดไม่ใช่น้ำเค็มแต่อย่างใด ส่วนเขาที่เราเห็นเป็นเขาหินปูนนั่น แต่ก่อนก็คือภูเขาบนผืนป่า โดยเขื่อนนี้สร้างปิดกั้นลำน้ำคลองแสงที่บ้านเชี่ยวหลาน เพื่อกักเก็บน้ำผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง โดยความลึกของเขื่อนลึกถึง เก้าสิบสี่ เมตรเลยทีเดียว
ครับเรามาถึงจุดไฮไลท์นะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเขาสามเกอนะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำใสนะครับ มรกตเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับผมบรรยากาศรอบๆ
เขาขายไอติมด้วยอะ
หาเต็มด้วยครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ คนไทยมีนะครับ แต่ว่าน้อยนะครับครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปล่องเรือนะครับ ที่เขื่อนนะครับ ฝากถึงเปรี้ยวฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อย
อ่า
ฝากมาเที่ยวหน่อย
ก็ถ้าขับรถผ่านสายอ่าอ่าสุราษฎร์ภูเก็ตนะครับ ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับเขื่อนรัชประภาหรือว่าคุณอยู่เมืองไทยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมาก
จากเขื่อนเชี่ยวหลานเราใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที เดินทางสู่อุทยานธรรมเขานาในหลวง เป็นสำนักสงฆ์ที่มีความสงบร่มเย็น ล้อมรอบด้วยบรรยากาศธรรมชาติแห่งขุมเขาอันแสนงดงาม เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่จัดอบรมวิปัสสนากรรมฐาน เจดีย์ลอยฟ้า พระพุทธศิลาวดี ตั้งอยู่บนยอดเขาหินปูน สูงจากพื้นดินเกือบ สามร้อย เมตร ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมความเชื่อและความศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ภายในอุทยานธรรมเขานาในหลวง มีซุ้มประตูโบราณแบบเก้ายอด มีชื่อตรงประตูซุ้มว่าพุทธวดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยามเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบเข้ากับซุ้มประตู เป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจมาก รวมทั้งปูชนียสถานที่สำคัญคือ รอยพระพุทธบาทที่ปรากฏอยู่บนยอดเขาของอุทยานธรรมแห่งนี้ด้วย
วันที่สี่จุดที่สามนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้คืออุทยานธรรมเขานาในหลวงนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนะครับ จะมีซุ้มประตูทางเข้านะครับ นะฮะจะสวยมากนะครับเพราะว่าเป็นช่องช่องเขาพอดีแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของพระอาทิตย์ตกดินด้านนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วง เที่ยงนะครับนะฮะแต่ช่วงเย็นเนี่ยภาพจะสวยมากเลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนนะฮะภูเขาก็จะมี อาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับเยอะเลยนะฮะถือว่า สวยแล้วก็คลาสสิกมากนะครับ คือถ้าหากว่า ผ่านเข้ามาอยากให้ลองเข้ามาดูนะครับแต่ว่าวันนี้ เราไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า เราต้องขับรถอีกหลายร้อยกิโลเลยนะครับไปต่อที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ สงขลานะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราจะมีเก็บภาพด้วยโดรนนะครับแล้วก็ ลงไว้ให้หลายท่านดูนะครับดูนะฮะ พุทธรูปนะครับมีสวยมากเลยนะฮะ